บรนด์โมบี้เยอะมากเลยค่ะแม่นะคะ สินค้าให้แม่ช็อปเนี่ยโอ้โหมีครบหมดเลยนะคะ มาดูนะคะว่าโมบี้เนี่ยวันนี้นะมีอะไรมาให้เราช็อปบ้างนะคะเริ่มที่ตรงนี้ก่อนเลยนะสำลีก้อนนะเซอริไลนะ อันนี้เช็ดตานะ เป็นแบรนด์เดียวนะแม่ที่มีกลุ่มเช็ดตานะคะ ของพวก cotton bud นะแม่เขาก็มีมาให้ครบเลยนะก้านเล็กนะก้านจิ๋วนะคะ แล้วก็หัวใหญ่แผ่นซับน้ำนมสำหรับคุณแม่ก็มีค่ะแปรงสีฟันนะคะโมบี้ก็ทำกลุ่มนี้ออกมาด้วยนะคะ แม่นะมามองหาแล้วก็มาช็อปกันได้เลยนะคะ นี่เป็นเมลอนนะโปรโมชั่นเนี่ยเขาแถมแก้วให้ด้วยนะ ช่วงนี้ผ้าก๊อซเช็ดลิ้นนะ เป็นแบรนด์แรกนะคะ ที่มีจำหน่ายนะ ทั้งที่เป็นแบบเกลียวนะ ก็รุ่นหัวแบนอันนี้คุณแม่เลือกได้เลยนะ ที่เป็นรุ่น refill นะก็ขายดีนะคะ ตัดเล็บแปรงหวีครบจบไปที่เดียวเลยนะ รวมถึงกระเป๋านะ ให้แม่ช็อปเลยนะกรรไกรตัดเล็บไฟฟ้ารุ่นนี้ค่ะ ให้คุณแม่ช็อปด้วยนะ สินค้าแบรนด์โมบี้ทุกตัวนะคะ ตอนนี้เรามีจำหน่ายที่ Bonnykids แล้วนะคะ คุณแม่ให้คุณแม่มาช็อปได้เลยนะคะ ทุกตัวทุก item นะคะ เจอกันที่ Bonnykids จ้า